สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นเครื่องร่อนนะครับ ประเภทของ glider นะฮะตัวนี้ชิ้นส่วนนะครับจะถูกประกอบแยกมานะครับ ตัวปีกลำตัวนะครับ จะแยกมาในกล่องนี้ ตัวนี้จะเป็นปีกขนาดความกว้างของปีกนะ 1.6 เมตรนะครับลำตัวก็ยาวเกือบเมตรนะครับ หรือประมาณเมตรหนึ่ง ลำตัวเนี่ยนะครับ ลำตัวยาว1เมตร50เซน ปีกนะครับเมตร60นะครับ คือลำใหญ่มากนะเดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ Volantex นะครับ Phoenix นะฮะ เป็นประเภทเครื่องร่อนแบบใบพัดพับได้ ลำตัว จะเป็นพลาสติก ทั้งลำเลยนะครับ แล้วก็ตัว ปีก จะสามารถถอดเก็บถอดแยกได้ ชุดสายไฟมันจะเป็นปลั๊กเสียบนะครับ พวกนี้มันจะง่ายต่อการเก็บ อันนี้ก็จะเป็นในชุดของ RTF นะครับ ก็คือมาพร้อมชุดรีโมทชุดชาร์จเลยนะฮะ มาดูนะครับ นี่นะครับลำตัว ผมประกอบแล้ว ใหญ่ไหมนะครับ เทียบกับตัวผม นะครับ ใหญ่เลยทีเดียว มาดู รายละเอียดนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวปีกเนี่ย สมมุติว่าเราเอาไปเล่นในที่ต่างๆเนี่ยเราก็ถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้ทั้งสองฝั่งก็จะมีสลัก เป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราดันเข้าปุ๊บตัวเนี้ยมันจะเข้าไปล็อกนะครับ มันจะเข้าไปล็อก เนี่ยนะครับ เวลาจะถอดเราก็กดตัวนี้แล้วก็ถอดออก แล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับ ก็ได้ ตัวนี้จะใช้ระบบ 4 Channel นะครับ เป็น servo Up Down Rudder นะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นรอยดำๆนะ ไม่ใช่เกิดจากว่าผมไปทำเลอะอะไร มันจะมีรอยดำอย่างนี้ทุกลำนะครับ เนื่องจากว่า ตัวกล่อง ด้านในเนี่ยที่บรรจุอยู่ ตัวหางตัวเนี้ยมันจะไปเสียบอยู่ตรงนี้อยู่ระหว่างรีโมท มันไปถูกับรีโมทนะครับ ถูรีโมทคอนโทรลแล้วมันจะดำ มันจะดำทุกตัวนะครับ ทุกตัวจะมีรอยดำๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันไปถูกันในกล่องบรรจุภัณฑ์ดูในตัวมันใหญ่นะครับ แล้วเขา ออกแบบมาแบบให้ทุกอย่างมันอยู่ด้วยกันในกล่องเดียวมันก็เลยเบียดกัน นะครับลำตัวนะครับเป็นพลาสติกนะ ออกแบบมาให้แบบแข็งแรงทนทานนะครับ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ลงที่ลงจอด ถ้าโดยตามหลักแล้ว ตัวถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะต้องเป็นล้อนะฮะ แต่ส่วนมากอะเครื่องร่อนอะ มันจะเป็นล้อเดียวใช่ไหมเวลาลงปุ๊บ ใช่อยู่ลำตัวไม่เป็นไรแต่ปีกก็เป็นนะครับ อย่างน้อยเราร่อนลงปุ๊บล้อเดียวมันก็ไม่มีอะไรค้ำนะปีกก็ต้องถู เพราะฉะนั้นการเล่นเครื่องร่อนนะครับถ้าเราจะรักษามันไม่ให้มันพังหรือ ไม่ให้มันช้ำเนี่ยให้สวยงามตลอดก็ กลางทุ่งแบบนี้นะครับเน้นเล่นในทุ่งหญ้าดีกว่า ร่อนลงกลางทุ่งหญ้านะครับรับรองว่าไม่ช้ำไม่พัง นะครับ มาดูสเปคนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เป็น Speed Control ESC ของ Volantex ขนาด 30 แอมป์ รองรับ แบตขนาด 2 เซลล์และ 3 เซลล์ 1,500 มิลลิแอมป์ นะครับ มีระบบ gyro ในการช่วยบินด้วย อันนี้อุปกรณ์ภายในกล่องก็มีเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยที่ต้องมาประกอบแล้วก็มีประแจไขควงแล้วก็ ชุดชาร์จ ซึ่งเป็น USB อันนี้คือแบตเตอรี่ที่ติดมาในกล่องเป็นสเปค 7.4 โวลต์นะครับ 7.4 โวลต์ประเภทนิกเกิลนะ นิกเกิลทีนี้ มันตัวเนี้ยความดันมันต่ำ แล้วก็มันเป็นสเปค แบตเตอรี่ที่เขาให้มาคือเบื้องต้น ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันรองรับถึง 3S ใช่ไหมตัวนี้มันเป็นแค่ 2S 7.4 ถามว่ามันก็พอบินได้ นะครับแต่มันต้องใช้คันเร่งเยอะแล้วมันก็เวลาเร่งเยอะมันก็จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่มันก็จะร่อน ช้าๆ แต่ทีนี้ว่า ถ้าใครแบบอยากจะเล่นแบบเต็มสเปคมันก็คือมันจะต้องเป็นแบต3เซลล์ นะครับ3เซลล์เนี่ยก็คือจะต้องซื้อแยกนะครับเพราะว่าในสเปคเขาให้มาเป็นแค่ แบตตัวนี้ ทีนี้ตัวนี้เป็น3เซลล์นะครับ 1,500 มิลลิแอมป์เป็น LiPo นะครับตัวนี้มันเป็นแค่นิกเกิล เห็นไหมแล้วมันเบาตัวนี้มันจะหนักกว่าพอใส่ไปปุ๊บหัวมันจะหนักได้ CG พอดี ตัวเนี้ยถ้าเราใช้แบตตัวนี้เราจะต้องบินโหมดที่แบบว่า ใช้ gyro อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราปิด gyro เนี่ย เราจะไม่สามารถบินด้วยแบตตัวนี้ได้เพราะว่าหัวมันเบาเราจะต้องคอยกันตลอดถ้าสมมุติว่าเรามีตัวนี้มันจะน้ำหนักมันจะพอดี อันนี้ผมไม่ใช่ว่าผมจะมาหลอกขายแบตอะไรนะผมแนะนำในที่มันถูกต้องนะครับเพราะว่า ตามสเปคเขารองรับถึง 3S นะครับแล้วก็ใส่ไปมัน CG มันจะได้พอดี 3S ยังไงก็เต็มประสิทธิภาพกว่านะครับ ปลั๊ก speed control เขาเป็น TX60 ใช่ไหมปกติมันก็ต้องเป็นแบตที่เป็น TX60 ตัวนี้เขาให้แบตตัวนี้มาแทนแล้วก็มันจะเป็นปลั๊กแปลงแบบนี้มาใช้แทน เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าหรือมีแบตประเภท 3S พวกนี้ปลั๊ก TX60 ก็มาใส่ได้เลย รองรับถึง 2,200 มิลลิแอมป์นะครับเพราะว่าถาดแบตมันยาว แต่ตัวนี้ถ้า 1,500 มันก็พอดีมันไม่ได้หนักเกินไป โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะ test บินด้วย ตัวแบต 3S แล้วกัน นะครับ เทปเบนด้วยแบบตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น 34 นะครับ 11.1 โวลต์ 1,500 มิลลิแอมป์ซึ่งตัวเดิมมันแค่ 7.4 โวลต์เองนะครับ เราก็เอาตัวนี้ออกโฟมล็อกสติ๊กคันเร่ง ฝาปิด เป็นพลาสติกนะครับ ทีนี้การใส่แบตนะ เดี๋ยวมันจะต้องไปใส่ข้างบน เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์ก่อน นะครับ ครับการใส่แบตก็คือ เราจะต้องให้ตัวลำเนี่ยมันระนาบพื้นก่อนแล้วถึงค่อยจะมาใส่แบต ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวไจโรมันจะจับ ไม่แม่นไม่ตรง นี่นะครับใส่สายรัดแบตเข้าไป ปุ๊บ อาศัยพื้นที่ถนนหลวงก่อนเพราะว่า มันไม่มีที่ไหนกว้างขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็รัดไว้ จากนั้นเราเสียบแบตนะครับ ปุ๊บมันจะพร้อมทำงานเลย เราก็เปิดรีโมทปุ๊บ โยกติ๊กขึ้นแล้วลงหนึ่งครั้ง จับคู่นะครับ ฝาปิดก็ใส่ลงไป ปุ๊บจะอยู่เลย มันใหญ่มาก Phoenix 1.6 Volantex นี่ดับมอเตอร์ร่อนแล้วนะ เนี่ยมันร่อนนานมากเลยเพราะว่าปีกมันยาว โอ้ร่อนดีครับ พวกนี้บินได้เป็นชั่วโมงอ่ะ เนี่ยผมร่อนนะ เนี่ยนะครับไม่ได้เร่งอะไรเลยมันร่อนของมันเอง เนี่ยแล้วก็แต่งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เนี่ยร่อนโคตรนาน ถ้าจะไปหวังเอาความเร็วความแรง บินแบบเล่นท่า หวังกับเครื่องร่อนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันออกแบบมาให้บินช้า เนี่ยอันนี้ร่อนนะ มาดูสรีระ เดี๋ยวเอาลงแล้วนะครับ เดี๋ยววนกลับมา โอ้มันก็มาเร็ว เดี๋ยววนกลับมาใหม่นะครับ มาเร็วเกิน โอ้ ไม่ทัน ลงยากมาเร็วเกินนะครับ ไปไกลด้วย ลงสักไกลเลย เดี๋ยวไปเก็บไกลหน่อยนะเพราะว่าเป็นลงไกล เป็นไงนะครับ ผมมันจริงจังจริงใจสุดแล้ว ลงไม่สวยผมก็ไม่ตัดออกแล้วเนี่ย ลงน้ำเนี่ย นะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นน่ะถ้าเราเล่นป่าหญ้าเนี่ย ทุ่งนาเนี่ยเราลงเนี่ย ไม่ช้ำนะครับ เปียกน้ำด้วย มันก็พอที่จะ อันนี้ได้นิดหน่อยนะ คือ ป้องกันน้ำได้นิดหน่อย นะครับแต่อย่าไปแช่นานแช่นานจะพังนะครับผม โอเค สำหรับใคร ชื่นชอบตัวนี้นะ 1.6 เมตร Volantex นะครับติดต่อสอบถามที่ ไลน์ ID และเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผมโอเคครับ